เป็นเรื่องที่แปลกแล้วกัน ว่าห้องสวยมาก ห้องโคตรใหญ่ เนี่ยมีที่อย่างนี้ด้วย สภาพดูโยมเหรอ <laughs> มันก็โยมนิดนึงจริงแหละ ฝนตกไหมนะมาไลฟ์ ก็อาจจะตกที่ไทยนะ แต่ที่นี่ยังไม่ตกนะ ใครจะไปรู้ หยอกเล่นนะ รู้ว่าหมายความว่าอะไร แต่เอาดีๆช่วงนี้ เป็นไงกันบ้างทุกคน อ๋อดนตรีดังไปเหรอ นั่งฟังเพลงอยู่อ่ะ ก็มันก็ชิวๆอ่ะ เป็นไงบ้างครับทุกคน ช่วงนี้ กระผมนี่หายไปเลย ร้องไห้ให้สามร้อยรับไหมคะ เธอกำลังดูถูกค่าตัวฉันเหรอ ไม่คิดว่าเงินสามร้อยมันจะซื้อฉันได้เหรอ จริงๆแล้วได้ แต่ว่า ไม่ใช่วันนี้ <laughs> ถามว่าเงินสามร้อยซื้อฉันได้ซื้อฉันได้ไหม ซื้อได้ เออแต่ช่วงนี้ไม่ได้เจอทุกคนเลย ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอทั้ง เพื่อนร่วมงาน ไม่ได้เจอ เอฟ ซี ไม่ได้เจอนู่นนี่นั่น อีเวนต์ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ออกเลย เพราะว่า ช่วงนี้ชีวิตทำอยู่สองอย่างก็คือออกกอง แล้วก็ เนี่ยอองไหมเนี่ย ออกกองแล้วก็ ไปต่างประเทศเนี่ยแหละ อืม ชีวิตก็วนเวียนอยู่กับเครื่องบินเนี่ย เอาจริงๆบินจนได้ไมล์แบบ เยอะ มากๆแล้วว่า ล่าสุดผู้จัดการท่านหนึ่งก็เพิ่งได้แบบการบินไทยโกไป Royal Silk Go ไป เพราะว่าบินเยอะจนแบบ เยอะมากๆแล้ว Please take a room tour จริงๆเราก็อยาก room tour นะ แต่ว่ามัน มันไม่มีอะไรเลยดิในห้องอะ แต่จริงแล้ว นี่คือไม่ได้มาฮ่องกงในแบบ รอบนานแบบนานมากๆเลยเนาะ ใช่คือเพิ่งมาต้นปีก็จริง แต่ว่าโดยปกติเราจะมาบ่อย บ่อยแบบบ่อยกว่านี้เยอะเลย ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองนะครับผม แม่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย ลองดูครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีเหมือนกัน เคยพาเคยมีเพื่อนแบบขึ้นเครื่องบินครั้งแรกคนหนึ่ง ก็ตอนขึ้นมาเขาก็กลัวแบบ จับเก้าอี้แบบสั่นแบบสั่นเลยแบบแขนสั่น แล้วจนผมหันไปทักว่าเฮ้ยมึงไม่ได้เป็นอะไรหรอก เขาบินมาเป็น เป็นพันเป็นล้านไฟล์แล้วไม่เป็นไรผมไม่ต้องห่วงอะไรหรอก เอาจริงๆขับรถแค่มาสุวรรณภูมิ มีโอกาสมีอุบัติเหตุมากกว่าอยู่บนเครื่องบินอีกนี่อันนี้มันสถิเป็นสถิติจริงนะครับผมเผื่อ ใครจะไปเอ่อ ใครเก็บเป็นความรู้นะครับ อาพี่โตสวัสดีครับ เออส่งแลบลิ้นมาด้วย <laughs> แล้วเนี่ยแหละผลสุดท้ายก็โอ้ยช่วงนี้บินบ่อยบินเยอะมากเลย แต่ว่าเนี่ยแหละถือว่าเป็นช่วงทัวร์มาเจอแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมก็ได้วนมา ฮ่องกงสักที นะก็ สบายผมแล้ว ตอนแรกกะว่าจะแบบเฮ้ยฮ่องกงนี่แบบถิ่นตัวเองจะพา พาเพื่อนๆพาทีมงานไปแบบไปกินนู่นกินนี่ไปเดินนู่นเดินนี่ พอเปิด location โรงแรมเท่านั้นแหละ โอ้โห โคตรไกลไกลจากทุกอย่าง ไกลแบบ <laughs> ไกลแบบเราเราไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนอะคือเราไม่เคยมาแบบแถวนี้ของ ของฮ่องกงมาก่อนมันคือสุดแบบสุดแล้วอะ คือโดยปกติอะผมจะอยู่แถวตรง พูดได้แหละเพราะว่า บ้านไม่ดีอยู่ตรงนั้นละแต่ก่อนบ้านอยู่ตรงตรงชุง แล้วพอมันอยู่ตรงชุงเนี่ยมันก็จะแบบใกล้กับแบบคนไทยเนาะมันจะใกล้กับหนองปิงกับซิตี้เกต ซึ่ง ใกล้กับหนองปิงกับซิตี้เกตซึ่งมันก็จะแบบเป็นแบบที่ท่องเที่ยวเนาะ แล้วมันก็นั่งรถไฟเข้ามา เข้ามาตรงเอ่อพวกมงก๊กจิมซาจุยง่าย หัวนู่นนี่นั่นแบบซิงงีอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆตรงแบบฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่านี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเพราะว่า จากตุงชุงนั่งรถไฟไปซันนี่เบย์ก็ประมาณสถานีสองสถานีเอง ก็ ก็เป็นความทรงจำวัยเด็กของการอยู่ที่นั่น ก็จะอยู่แบบ อยู่จะเที่ยวแถวนั้นได้แบบเรื่อยๆแล้วก็จะมาแบบปีละ สามสี่ครั้งแต่ว่าปีนี้คือแบบโอ้โหไม่ใช่ปีนี้ครั้งนี้คือมาแบบ เอาจริงว่าตอนเปิดโรงแรมรอบแรกคือแบบโอ้โหนี่คือที่ไหนของฮ่องกงเนี่ย คือเราแบบเราไม่รู้จริงๆว่าแถวนี้คือแถวไหน ก็เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวรอทุกคนไปนั่งกินข้าวไปนู่นนี่นั่น ก็เลยมานั่งไลฟ์ชิลกับทุกคนก่อนแล้วกัน Phuwinพูดจีนได้ไหมครับเอาจริงๆปะนับวันอะ ยิ่งพูดไม่ได้ คือถามว่าฟังรู้เรื่องไหมอ่านอ่านออกไหมเนี่ยที่พิมพ์มาเนี่ย อันนี้เราชอบเนี่ยคืออ่านออก เข้าใจนะแต่ถ้าให้พูดอะแล้วนึกคำอะ นึกไม่ออกนึกไม่ออกเลย แล้วไม่ต้องห่วงแค่จีนกลางนะ อยู่ ฮ่องกงแค่ตรงนี้ก็พูดไม่ได้กวางตุ้งก็พูดไม่ได้เลย ฟังก็ไม่ออกด้วย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมมีคน ผมมีไอดอลผมมีคนหนึ่งที่พูดภาษา กวางตุ้งไม่ได้เหมือนกันก็คือคุณแม่ครับ คุณแม่ทำงานที่ฮ่องกงมา ยี่สิบสามสิบ ปี คุณแม่ก็พูดไม่ได้ ดังนั้นไม่เป็นไร <laughs> Can you speak English, please? Yeah, sure. But I mean, if there are any conversations in English you wanna you wanna start, you wanna do well, we can do that. เดี๋ยวเปิดหน่อยดิ เปิด คิว แอนด์ เอ หน่อยไม่ได้ไลฟ์นาน ลืมแล้วทำไง <laughs> เดี๋ยวชุดฟันเลยมาแหมพี่ก้าวไม่ต้องเลย <laughs> ผมว่าสิ่งที่พี่อยากถามว่าไม่น่าใช่ชิฟฟ่อนเลยมา น่าจะเป็นอย่างอื่น ชื่ออย่างอื่นยัง น่าจะเป็นเฮอมากกว่า See you tomorrow นะครับ อ๋อใช่ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับ แฟนมีตติ้งเนาะตอนนี้ก็ พี่ฟอร์พี่บุ๊กก็กำลังเล่นอยู่ตรงซิมชาชุยนะครับผม ก็แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นตาของพี่ดิวตอนช่วงบ่าย แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นช่วงผมเนี่ยแหละ นะครับ นี่ คุณพี่ปอนอยู่ไหนลูก พี่ปอนก็อยู่ในห้องของเขาเนี่ยแหละครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน separate rooms เหรอ ใช่ครับ แล้วแต่ทริปเลย แล้วแต่ว่าเขาจะจัดมาให้ยังไง หรือว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ No questions yet. Anyone watching can send questions and see questions here. เริ่มมีเสียงข้างนอกแล้วแปลว่าเริ่มได้เริ่มใกล้จะได้กินข้าวแล้ว คือจริงแล้วอะตอนเนี้ย คือรอกินข้าวอยู่ ก็เลยแบบ มานั่งแบบชิวๆ ดีครับ ดีมากเลย กุลแบบแซบๆอ๋อใช่ Wednesday ครับ กุลก็เดี๋ยวอีกสักพักมานะครับผมวันจันทร์ก็ เริ่มแล้วนะครับ Wednesday Club ของเราคนกลางแล้วไง แล้วก็นอกจากนี้ วันจันทร์ก็มีเปิดกล้องของ วี อาร์ คือเรารักกันนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากส่งปอนกับวินนี่ไปก่อน เดี๋ยวผมก็สตังอยู่ อยู่เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมก็สตังอยู่ โปรโมทซีรีส์ก่อนแล้วกัน ฝากสองคนนั้นไปทำหน้าที่การถ่าย วี อาร์ ก่อน จริงแล้วเนี่ยผมเพิ่งอ่านบนเครื่องเสร็จไปเอง วี อาร์ เสร็จไปสี่ตอน นะ เพราะว่าเขาเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ Final Draft สี่ตอนแรกมาแล้ว ก็เลยอ่านสี่ตอนไปก่อนเลย สนุก บอกเลยว่าสนุกมากๆ แล้วเป็นซีรีส์ที่แบบ อืม เราไม่ค่อยเห็นซีรีส์วายเป็น ทำทำโหมดเนี้ยทำโหมดแบบ friendship จ๋าๆ แบบจ๋าๆเลย ซึ่งชอบชอบมากๆ แล้วคือบอกเลยว่า เออ character พีมอะเอาจริงๆนะ ดู เผินๆนี่ดูแบบดูเล่นง่ายดูไม่ได้อะไรมากแต่อ่านบทไปแล้วโอ้โห นั่งกุมขมับอยู่ในเครื่อง นั่งคิดอยู่เชี่ยกูจะเล่นยังไงวะ โคตรยากเลยเอาดีแต่ละ emotion แต่อะไรเล่นยังไงให้มันดูไม่ก้าวร้าวเล่นยังไงให้มันดูไม่ ไม่น่ารำคาญและดูมีความเป็นผู้ใหญ่ของเด็กปีสอง แต่ก็ไม่ดูแบบผู้ใหญ่เกินไปนิ่งเกินไปและยังดูเด็กอยู่แล้วก็ยังดูสนุกอยู่อย่างเพื่อนแบบโอ้คนยากโอ้มีคนมาเคาะประตูแล้ว แต่ว่าไปกินข้าวแล้ว โอเคขอไปกินข้าวก่อนนะครับเจอกันทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่อง วี อาร์ กันนะครับ เอ๊ะนั่นเลยนี่เราก็เดินไปพร้อมไลฟ์ได้เลยนี่ ครับผมกินข้าวเหรอครับหรือว่ายัง
ฮะอีกสองทุ่มสี่สิบห้า
โอเคได้
สี่สิบห้านะ โอเคลูก
ได้พี่แจ็ค say hello ทุกคนหน่อย
โอ้ฮัลโหลครับ
<laughs> ดีนะที่ไม่รีบกดไอ้เนี่ยกระเป๋าเพิ่งมา แค่ไม่เก็บไปฝันเรื่องแค่นั้นมันก็ดูไม่ยากเลย นั่นแหละเล่าเรื่อง วี อาร์ ถึงไหนละ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อบทมันดูเผินๆมันดูง่ายๆนะดูเล่นง่ายแบบง่ายมากเลยนะแต่ผลสุดท้ายก็คือ ยากโคตรยากเลย จะต้องทำไงให้คนรัก character นี้ให้คนอินกับ character นี้เนี่ยเอาจริงๆยังไม่รู้เลยทำไง อ่านบทไปสี่ตอนก็ยังไม่ได้แบบได้ image ที่ชัดเจนขนาดนั้นในการเล่นก็ เครียดนิดหน่อย นะว่าเออนี่ไง มีใครเขียนมาในทวิตหน่อยดิทำแบบ character summary หน่อยในแบบ ใน image ของตัวเองว่าพีมเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆเวลาคนมันอ่านพวกเนี้ยอ่านพวกบทอ่านพวกนิยายนู่นนี่นั่นมันมีความตีความแบบ ของ character ที่แบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ก็อยากรู้ว่าแต่ละคนตีความแบบ character พีมออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเราเราก็มีความ เราก็ตีความ character ไว้แบบหนึ่งแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะตรงกับ vision ผู้กำกับตรงกับคนที่อ่านนิยายตรงกับนู่นนี่นั่นหรือเปล่า จริงๆยาก ใครบอกว่าการเป็นนักแสดงง่ายๆวะ <laughs> ถ้าพี่ตอบหนูหนูจะวิ่งอ้อมบ้านไปเลยค่ะออกไปเลยค่ะนอกบ้านเลยวิ่งรอบหนึ่งเลย อ่านแล้วนะตอบไปนะออกไปวิ่งเลย When do you want to go to Indonesia? Whenever possible ครับ ถ้ามีโอกาสไป If there's the opportunity, then I'm willing to go. I'm willing to go anywhere as long as these as there's the opportunity. เนี่ยล่าสุดก็มีงานที่ฟิลิปปินส์เช็คมา ก็เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า ด้วยเรื่องคิวด้วยเรื่องต่างๆนู่นนี่นั่นก็ขอให้ได้ไปนะครับผม อยากจะไปเจอทุกคนนะ ก็หวังว่าจะได้ไป อยากไปต่างอยากไม่ใช่อยากไปต่างอยากไปเจอแฟนๆที่ฟิลิปปินส์ด้วย อยากไปเก็บแบบพวกประเทศที่ยังไม่ได้เคยไป ติ๊กตอกติ๊กตอกนอนเยอะๆนะครับ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะ แค่ teaser ก็รักแล้ว ไม่ต้องเครียดขอบคุณครับ ทีมเขาน่ารักแล้วกดดัน โอ้โห ไม่กดดันได้ไงล่ะ <laughs> คนอ่านนิยายตั้งเยอะตั้งแยะ เอาจริงๆคือนั่งคุยกับ นั่งคุยกับพี่นิวกับปอนเรื่อง วี อาร์ เนี่ยแหละกับวินนี่สตางค์ว่าพี่นิวเขาก็สารภาพมาว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้คือแบบเรื่องที่เขากดดันที่สุดเลยตั้งแต่ที่เขาทำมา เพราะว่า พอมันเป็นนิยายแล้วมันเป็นนิยายที่แบบทุกคนมีภาพจำเนาะคือความเป็นนิยายเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ ผมเข้าใจนะ เพราะผมเป็นคนอ่านนิยาย ผมชอบอ่านนิยาย มันจะอินกว่าการดูซีรีส์จะอินกว่าการดูหนัง เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาคือ text คือตัวหนังสือ แล้วทุกอย่างเนี่ยคุณต้องจินตนาการเองเป็นภาพของตัวเอง ดังนั้น อย่างเช่น ถ้านิยายบอกว่า character อย่างเช่นภูมิเนี่ยเป็นคนที่หล่อมาก ตาหล่อจมูกโด่งนู่นนี่นั่นเนาะความว่าหล่อของคนอ่านหนึ่งคนกับอ่ะคำว่าอันที่แค่นี้นะคำว่าหล่อของผมกับคำว่าหล่อของคนดูทางบ้าน แค่นี้ definition มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ภาพที่ขึ้นมาในหัวมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ดังนั้นเวลาเขียนนิยายเวลาเราอ่านนิยายอย่างเงี้ยภาพของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นก็กดดันเหมือนกันนะ ที่จะออกมาให้มันเป็นซีรีส์เนี่ย แต่ว่าเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดละเราไม่ได้กดดันตัวเองแบบไวผมเครียดอะไรอยู่ละแต่ว่ามันเป็น challenge มันเป็นสนุกดี มันเป็นอะไรที่สนุกดี นี่เดี๋ยวเปิดโน้ตไอ้นี่ให้ดูเลยหยิบ iPad แป๊บในกระเป๋า นี่ challenge ของเรานะครับ เดี๋ยวต้องซูมเยอะๆคนหนึ่ง challenge ของบทเรื่องนี้นะครับ เล่นให้ต่างจากปีที่ เอ้ยเล่นให้เล่นให้ต่างจากปีมากที่สุด เพราะผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่า character มันค่อนข้างไร้ปี โตแต่ขี้เล่น และที่สำคัญคือ enjoy กับบท อุ้ย ไม่มีใครเห็นเนาะที่สำคัญคือ enjoy กับบทนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เขียนไว้ของ อีหน้าหนึ่ง อี พี หนึ่งเลย ก็นั่นแหละ เรามีหน้าที่แค่ enjoy กับการเล่น แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนะ ไม่ต้องห่วงผมเลยนะครับผม เออ ที่ต้องลืมเธอ บอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร พิมพ์กับ Phuwin เหมือนหรือต่างกันยังไงครับผม เอาจากที่อ่านก่อนนะ อ่ะ เพราะว่า ฉันเขียนไว้หมดแล้ว พิมพ์กับตัวเองต่างกันยังไง พิมพ์กับ Phuwin ต่างกันยังไงเหรอครับ อันนี้คือเอาแบบในชีวิตจริงนะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบ personality เราส่วนตัวนะ พิมพ์จะมีความ comic มากๆ จะมีความขี้เล่นมากๆนะ มากกว่าตัวเราเยอะเลย แล้วพิมพ์จะเป็นคนที่เหมือนเป็น blank slate ตลอดเวลา ก็คือ เป็นเป็นคนแบบ จะคอยแบบดู react คนอื่น แล้วค่อย react ตามอะ แต่เราจะไม่ใช่แบบนั้นนะ เราจะเป็นคนแบบนิ่งๆซะส่วนใหญ่ เราไม่ค่อย react ตามคนอื่น ค่อยเราแค่จะแบบ อืม คอยมองแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ คนนี้ก็ทำอย่างนี้ คนนู้นก็ทำอย่างนี้ แต่ว่าพี่มันจะเป็นคนที่แบบ react ตามทุกๆอย่างตลอดเวลา ใคร ใส่อะไรมาก็จะ react กลับ เป็น mood นั้นมากกว่า แล้วก็จะมีความแบบ คิด คิดในหัวตลอดเวลา มีเสียงแบบเสียงในหัวที่ชัดเจนมากตลอดเวลาว่าแบบหนึ่งสองสามสี่นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีหลักการขนาดนั้นนะ มันอาจจะแค่เป็นแบบ เป็นเสียงรบกวนจากไม่เสียงรบกวนเป็นเสียงในหัวที่เกิดจาก emotion คนอื่นนู่นนี่นั่น เวลาใครโยนความรู้สึกอะไรมาก็จะตอบกลับได้ไว จะทำอะไรได้ไว แล้วก็จะมีความ ความ emotion สูง ความคิดเป็น ผมใช้คำนี้ดีกว่า คิด คิดเป็นสีแล้วกัน รับความรู้สึกคนอื่นมาเป็นสี ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดีเหมือนกัน เพราะมันก็ค่อนข้างแตกแตกต่างจากตัวเราแบบตัวเรามากนะ แต่ว่าเนี่ยยากที่สุดเนี่ย เล่นให้มันโตแต่ต้องปิด ให้โตระดับหนึ่ง เพราะมันก็ไม่ใช่เด็ก แล้วก็เล่นให้มันขี้เล่นเนี่ย อันเนี้ยโคตรยากเลย แล้วเล่นยังไงให้มัน balance สองสองในนี้ได้ ไม่รู้ เดี๋ยวไป หามวลหน้าเซตเอา เพราะว่า จากที่เวิร์กช็อปจากที่อะไรแล้วก็ ก็สนุกดี น่าลองทำ พอละ เรื่องโปรเจกต์นี้พอละ เรา ถือว่าเรา happy ละเราได้อ่านจบบนเครื่อง เราได้ทำตามที่อันนี้แล้ว จำไว้นะครับทุกคนการเป็นนักแสดงไม่ใช่คือคุณแค่ อ่านบทท่องบทแล้วคุณไปเล่นนะครับผม ถ้าคุณอย่างนั้นผมบอกเลยครับ คุณคือนักแสดงที่แย่นะครับผม ใช่ผมพูดอย่างนี้เลยคุณเป็นนักแสดงที่แย่นะครับ ถ้าถ้าคุณทำแค่นั้นนะครับ ถ้าคุณแค่อ่านบทแล้วไปหน้าเสร็จแล้วคุณก็เล่นเล่นเนี่ย คุณคือนักแสดงที่มีคุณภาพนะครับ ครับผมกินข้าวใช่ไหมโอเคได้บายทุกคนไปกินข้าวแล้ว ไว้เจอกันนะครับ